สวัสดีค่ะสะใภ้เกาหลี madamlee EP 3 นะคะ EP นี้จะพาไปเที่ยวที่เมืองจองอึบอยู่ที่ชอนลาเหนือนะคะ ร้านนี้เป็นร้านชาชื่อดังค่ะ ชื่อร้าน 모두랑쌍화탕 นะคะ เปิดมาตั้งแต่ 1980 นะคะ ก็ 40 กว่าปีแล้วนะคะ ร้านหาไม่ยากนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจจองอึบเลยค่ะนะคะ เป็นร้านตึกใหญ่ 2 ชั้นนะคะ บรรยากาศเข้าไปก็ร่มรื่นนะคะ เข้าไปเขาก็จะมี ตัว welcome drink ให้เราก่อนนะคะ เป็นชาอ่อนๆนะคะ ตอนเข้าไปคนเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ามาดามลีต้องรอตอนที่คนออกไปแล้วถึงจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาพระเอกของเรากันค่ะ นี่ค่ะ เป็นชานะคะ เสิร์ฟมาในหม้อหินร้อนๆนะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ค่ะ เป็นชาสมุนไพรนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ มีพุทราจีน มีมัน มีเกาลัด แล้วก็มีแปะก๊วยให้ด้วยนะคะ ในถ้วยนะคะ รสชาติกลมกล่อม ถ้าใครชอบหวานเขาก็จะมีน้ำตาล brown sugar ให้เราเติมได้ค่ะ ก็ทานไปก็อร่อยนะคะ ซดกันดังฮวกพวดสไตล์เกาหลีเลยค่ะนะคะ นี่ก็ทานคนละถ้วยกับโอป้านะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถูกใจนะคะ ประทับใจมากนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ ถ้วยหนึ่งอยู่ที่ 9,000 วอนเองนะคะ คนก็เข้าไปทานชากัน แต่ตอนไปคนเยอะต้องรอให้คนออกก่อนถึงจะถ่ายได้นะคะ ถ้าไม่งั้นถ่ายติดคนก็ไม่อยากมีปัญหานะคะ ที่เกาหลีเขาค่อนข้างจะ ในเรื่องของสิทธิส่วนตัว สิทธิส่วนตัวเรื่องของการถ่ายภาพด้วยค่ะ นี่ก็ซื้อกลับบ้าน 2 ชุดนะคะ ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ขากลับก็ออกมาก็มืดพอดีนะคะ ถ้าใครผ่านไปที่จองอึบก็อย่าลืมแวะไปทานนะคะ รับรองอร่อยแล้วก็ถูกใจแน่นอนค่ะ มาดามลี confirm นะคะ